ขอโทษนะคะ ฉันขอยืมเงินสักห้าร้อยได้ไหมคะ ขอเป็นค่ารถกลับบ้านหน่อยค่ะ
บ้าปะเนี่ย แต่งตัวก็ดูดี จู่ๆเดินมาขอเงินคนอื่นเขาแบบเนี้ยนะ เจ๊ระวังมิจฉาชีพมา
ฉันเปล่านะคะ ฉันเพิ่งกลับมาที่ไทยวันแรก กระเป๋าฉันถูกขโมยจริงๆอะทั้งกระเป๋าตังค์โทรศัพท์ ฉันก็หายไปหมดเลย ติดต่อใครไม่ได้เลย คุณช่วยฉันหน่อยนะ ถ้าคุณไม่เชื่อ เอานาฬิกาฉันไปก่อนก็ได้ค่ะ
อย่าไปเชื่อนะเจ๊ ฉันว่านาฬิกาขายไม่ได้ราคาหรอก น่าจะเป็นนาฬิกาตามตลาดนั้นมากกว่าละมั้ง
กระเป๋าฉันหายจริงๆนะคะ ตอนนี้ฉันไม่มีเงินติดตัวเลยอะไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันเอาเงินมาคืนคุณแน่ๆ
นี่ค่ะ คุณเอาเงินนี่ไปนะคะ
งั้นคุณเอานาฬิกานี่ไปนะคะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
คุณคะ พวกเราสองคนรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ นาฬิกาของคุณน่ะมันดูแพงไป อีกอย่างพี่สาวฉันก็เต็มใจช่วยค่ะ
ขอบคุณพวกคุณมากๆเลยนะคะ ฉันจะกลับมาตอบแทนพวกคุณแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไอ้ เมื่อกี้ใครเหรอ
อ๋อ ผู้หญิงคนเมื่อกี้อะเหรอ เขาบอกว่าเขาลืมกระเป๋าตังค์อะเขาเลยมาขอยืมเงินฉัน
แล้วนี่ แกให้เงินเขาไปหรือเปล่าเนี่ย
นี่พี่เฟิร์ส พี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าอ่ะ เงินพี่ไอนะ ไม่ใช่เงินพี่อ่ะ อีกอย่างเขาก็แค่มายืมอ่ะพี่
แกใช้คำว่ายืมเหรอ ผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้ นี่แหละนะ พี่สาวแกเนี่ยมันใจดีเกินไป ว่าแต่ แล้วนี่เป็นไงบ้างเนี่ยดูแลร้านอยู่คนเดียวเนี่ยพักบ้างสิ
มันก็มีเหนื่อยบ้างแหละพี่ ทำไงได้ล่ะ หลิงมันยังเรียนไม่จบนี่ แถมช่วงนี้ลูกค้าก็น้อย ฉันก็ต้องขยันเปิดร้านทุกวันนะพี่ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่พอค่าเทอมไอหลิงมันอะ
เอางี้ไหมไอ้ พอดีว่าที่บริษัทพี่เนี่ยเขามีโครงการช่วยเหลือครอบครัว พี่ก็เลยเอามาให้พวกแกดูอะเผื่อแกสนใจ
โครงการอะไรเหรอพี่
ถ้าแกสมัครนะ แกได้เงินช่วยเหลือเดือนละหมื่นเลยนะ
โหพี่เฟิร์สทำไมมันเยอะขนาดนั้นน่ะ โครงการอะไรเหรอพี่
อ๋อ พอดีว่ามันเป็นโครงการช่วยเหลือนะ นี่ไอ้แค่แกเซ็นตรงเนี้ยเดี๋ยวที่เหลือพี่จัดการให้
ทำไมไม่ได้เงินเยอะจังอะพี่
มันเป็นโครงการของบริษัทพี่นะ ถ้าใครมีญาติพี่น้องหรือว่าคนสนิทอ่ะก็สามารถสมัครได้เลยเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยพี่จัดการให้
เอางั้นก็ได้พี่ พี่
ขอบคุณนะ
คุณคะ อยู่ไหมคะ ฉันกลับมาแล้ว
คุณ
เสียงดังเอะอะอะไรหลิง
พี่ไอ้พี่สาวคนสวยเขากลับมาแล้ว
นี่ค่ะ ฉันเอาเงินมาคืนให้
ฉันว่ามันมากเกินไปอะค่ะ ถ้าคุณจะคืนให้ฉันเนี่ย คืนให้ฉันเท่าที่ฉันให้คุณก็พอ
ใช่ค่ะ เงินที่คุณให้มาเนี่ย มันมากเกินไปค่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ เมื่อวานถ้าไม่ได้พวกคุณช่วยไว้ ฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ รับนี่ไว้เถอะนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ รับไว้เถอะค่ะ
คุณเก็บไว้เถอะนะคะ
ร้านอาหารนี้เป็นของคุณไอซ์ใช่ไหม
คุณเป็นใครอ่ะ
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปร้านนี้เป็นของฉัน ฉันให้เวลาสองวัน พวกเธอรีบย้ายจากที่นี่ไปซะ
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ ร้านนี้มันเป็นร้านของพี่สาวฉันนะ ทำไมพวกฉันต้องย้ายออกด้วยอ่ะ
ก็ร้านเนี้ยมันถูกจำนองไว้แล้วไง ดังนั้นที่นี่ตอนเนี้ยเป็นของฉันแล้ว เข้าใจยังอ่ะ
แล้วจำนองอะไรอ่ะ ฉันยังไม่เคยไปเซ็นอะไรเลยนะ
ไม่ต้องพูดมาก อ่ะ ลายเซ็นใคร ดูดิ
โครงการอะไรเหรอพี่
ถ้าแกสมัครนะ แกได้เงินช่วยเหลือ เดือนละหมื่นเลยนะ
เอางั้นก็ได้พี่ พี่
ใจนะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
อ้าวคุณเฟิร์สมาพอดีเลย นี่คุณเฟิร์สช่วยบอกยายสองคนเนี้ยให้ย้ายข้าวของออกไปได้แล้ว ไม่งั้นนะผมจะเอาเงินคืน
นี่คุณมด ไหนเราทำสัญญากันแล้วไง จ่ายเงินแล้ว จะมาเอาเงินคืนอะไรอีกอะ
งั้นคุณก็บอกให้น้องของคุณน่ะย้ายของออกไปได้แล้ว
ผมจัดการเอง นี่ไอ้ ช่วยพี่หน่อยนะ ออกไปจากที่นี่ที
พี่ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ พี่โกหกฉันได้ยังไง
ฉันกำลังช่วยแกอยู่นะ แกจะได้ไม่ต้องหาเงินงกๆอยู่คนเดียวไง เดี๋ยวพี่จะเลี้ยงพวกแกเองเข้าใจไหม
นี่พี่หยุดพูดได้แล้ว ร้านนี้ไม่ใช่หรอที่ทำให้พี่เรียนจบปริญญาจนพี่ได้ดิบได้ดีขนาดนี้ พ่อกับแม่อุตส่าห์ทิ้งร้านนี้ไว้ให้อ่ะพี่นี่มันเนรคุณจริงๆอ่ะ
นี่หลิงคุณปล่อยอยู่นี่เลยนะ นี่ไอ้ เงินนั้นอ่ะพี่จำเป็นต้องใช้จริงๆนะ
นะพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สคืนเงินเขาเถอะนะพี่นะพี่
หยุดดิ
นี่พี่ทำบ้าเหรอพี่เนี่ย หลิงเป็นอะไรไหม ลุกขึ้นเร็ว เจ็บตรงไหนไหมหึ
พี่ไอซ์
เฮ้ยจะดราม่ากันอีกนานปะฉันยืนรอจนเมื่อยแล้วเนี่ย
ใจเย็นก่อนคุณมดผมขอเวลาแป๊บ
ร้านนี้ราคาเท่าไหร่คะ
นี่เธอ เมื่อวานเนี่ยยังมายืมเงินน้องสาวฉันกลับบ้านอยู่เลย จะมีปัญญาที่ไหนมาจ่าย
ไม่ต้องพูดมาก แค่บอกฉันมาว่าเท่าไหร่
นี่ เธอเป็นแค่คนนอกเนี่ยอย่ามาเจอดีกว่า มีปัญญาจ่ายเหรอเงินตั้งสามแสนอะ
ฮัลโหลค่ะคุณท็อป ช่วยกดเงินสดให้ฉันทีค่ะ
เท่าไหร่ครับ
สามแสนเอามาให้ที่ร้านคุณไอซ์เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ พอดีฉันไม่ค่อยพกเงินสดอะ เราผู้ช่วยฉันแป๊บนึงนะ
นี่ คิดจะหลอกฉันเหมือนไอ้ไอ้อีกคนเหรอ ฉันไม่ได้โง่เหมือนไอ้ไอ้นะที่จะหลอกฉันอีกคนอ่ะ
นี่พี่เฟิร์สร้านนี้มันเป็นร้านของพ่อแม่เรานะ ฉันไม่ออกไปไหนทั้งนั้นน่ะ
นี่คุณเฟิร์ส ผมจ่ายมัดจำให้คุณไปแล้วนะ ถ้าคุณไม่ทำตามสัญญาเนี่ยคุณต้องจ่ายผมคืนสองเท่า
เออเข้าใจแล้ว นี่ไอซ์ช่วยพี่หน่อยนะสักครั้งนึง
ฉันบอกว่าฉันไม่ออกไง
นี่พี่ไม่ปล่อยพี่อะนะ
ปล่อยพี่ไอซ์
มันร้านพ่อกับแม่นะพี่
นี่หลิงหุบปากอยู่นี่
พี่เฟิร์สฉันบอกเลยว่าฉันไม่ออกแล้วไงว่าฉัน
ปล่อยพี่ไอซ์ปล่อยพี่ไอซ์
นี่หลิง
นี่นายพอได้แล้ว
นี่เธอเป็นใครเนี่ยเป็นคนนอกอย่ายุ่งได้ไหมฮะ คุณหนูเป็นอะไรหรือเปล่าครับ นี่แกเป็นใครเนี่ย
คุณท็อป คุณท็อปนักเลงตัวเป้ง งั้นคุณก็คือลูกสาวที่สวยดิ
แล้วยังอยากได้ที่นี่อยู่ไหมล่ะ
เออไม่หรอกครับ
เอ๊ะ แต่เมื่อกี้ก็ยังอยากได้นี่
เออ
ถ้าไม่อยากได้แล้วจะอยู่ทำไมอ่ะ ออกไปดิ
ผมไปอย่างนี้นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณมดคุณมด เออ คุณลิน เมื่อกี้คุณจะซื้อร้านนี้ใช่ไหมครับ
เขาเป็นคนเซ็นสัญญา ก็ต้องเอาเงินให้เขาสิคะ
เออไอ้ แกได้เงินตั้งเยอะอะแบ่งพี่หน่อยสิ พี่จำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะ
ฉันจะไม่มีวันขายร้านนี้ แล้วต่อจากนี้ พี่ก็ไม่ต้องมาเหยียบร้านฉันอีก ความเป็นพี่น้องของเราอะถือว่าขาดกัน
เออ ก็ได้
คุณเก็บเงินนี่ไว้เถอะนะคะ ยังไงฉันก็ไม่ขายร้านนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ พี่สาวของฉันเขาไม่ได้ต้องการขายร้านหรอกนะคะ คุณลิน
ไม่เป็นไรเลยค่ะ อย่างน้อยคุณก็เอาไปขยายร้านก็ได้นี่คะ หรือจะไปจ่ายค่าเทอมให้น้องคุณก็ได้ ฉันแค่ไม่อยากให้พวกเขาหลอกเงินคุณไปฟรีๆอะค่ะ
ขอบคุณคุณมากนะคะ
ฉันก็ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณตัวเองเถอะค่ะ เป็นเพราะความเมตตาของพวกคุณที่ช่วยเหลือฉันไว้ ยังไงก็รักษาร้านนี้ไว้ให้ดีๆนะคะ